ครับบิด selector มาโหมด manual magnetic ทำงาน ปั๊มน้ำทำงานนะครับ ถ้าเราบิด selector มาตำแหน่ง off นะครับ ปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนะครับ ทุกกรณีนะครับ โหมด auto นะครับ ปั๊มน้ำจะทำงานด้วยสวิตช์ลูกลอยนะครับ ตัดต่อเองโดยอัตโนมัติ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์ selector สาม ตำแหน่งควบคุมปั๊มน้ำ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ magnetic overload selector สาม ตำแหน่ง สวิตช์ลูกลอย ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นสายลาย ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นสาย neutral นะครับ สายลายนะครับออกจากเบรกเกอร์ main นะครับ ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ย่อยนะครับสำหรับวงจรควบคุมนะครับ จุดนี้นะครับเราจะใช้เป็นเบรกเกอร์นะครับ หรือเราจะใช้เป็นฟิวส์ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้เป็นเบรกเกอร์นะครับ เอ็ม ซี บี นะครับ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้า Overload หน้า Contact เอ็น ซี นะครับ จะเข้าหมายเลข เก้าสิบห้า นะครับของ Overload และออกหมายเลข เก้าสิบหก นะครับออกจาก Overload นะครับ ก็จะมาเข้า Selector Switch นะครับ หน้า Contact เอ็น โอ เหมือนกันนะครับ ออกจาก Selector Switch นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ เอ หนึ่ง แล้วก็จะออกที่ เอ สอง นะครับ เอ สอง จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย neutral ตัวนี้ก็จะเป็น Magnetic Contactor นะครับ จุดนี้นะครับ Selector Mode Manual ทีนี้โหมด Auto นะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ เหมือนกันนะครับ ออกจาก Overload นะครับ ก็จะมาเข้าโหมด Auto นะครับ หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ เราก็จะเอาจากจุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าโหมด Auto ครับ ออกจาก Selector นะครับ โหมด Auto นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ลูกลอย จุดนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ลูกลอยนะครับ เราจะต่อใช้งานในการดูดน้ำเข้าแทงนะครับ เราก็จะใช้สายสีดำและสายสีน้ำเงินนะครับ ออกจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Selector นะครับแบบสามตำแหน่ง โหมด manual นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นโหมด auto เมื่อเราบิด Selector มาโหมด manual นะครับ จุดนี้นะครับบิด Selector มาโหมด manual magnetic ทำงานปั๊มน้ำทำงานนะครับ ถ้าเราบิด Selector มาตำแหน่ง ออฟ นะครับ ปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนะครับทุกกรณีนะครับ โหมด auto นะครับ ปั๊มน้ำจะทำงานด้วยสวิตช์ลูกลอยนะครับตัดต่อเองโดย อัตโนมัติต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สายลายนะครับที่ออกจาก main breaker นะครับก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ย่อยนะครับของวงจรควบคุมนะครับ เอ็ม ซี บี นะครับก็คือตัวนี้นะครับ สายลาย มาเข้าเบรกเกอร์นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ สายลายมาเข้าเบรกเกอร์ คือสายสีน้ำตาลนะครับ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้า overload จุดนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้า overload นะครับหมายเลขเก้าสิบห้า ออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้า overload หมายเลขเก้าสิบห้า ออกจาก overload นะครับหมายเลขเก้าสิบหก จุดนี้นะครับก็จะเป็น overload หมายเลขเก้าสิบหกนะครับหมายเลขเก้าสิบห้ากับหมายเลขเก้าสิบหกนะครับก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี นะครับของ Overload ออกจาก Overload นะครับหมายเลขเก้าสิบหกก็จะมาเข้า Selector โหมด Manual หน้า Contact เอ็น โอ จุดนี้นะครับก็เราจะให้เป็นโหมด Manual นะครับ ออกจาก Selector Switch นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ เอ หนึ่ง จุดนี้นะครับออกจาก Selector Switch นะครับ หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง นะครับ ออกจาก Magnetic นะครับก็จะเป็น เอ สอง นะครับ เอ สอง จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย นิวตันนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อโหมด manual เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาต่อโหมด auto กันนะครับ เราก็จะจำจาก Selector นะครับ สายจาก Selector นะครับโหมด manual ก็จะมาเข้าโหมด auto นะครับ จุดนี้นะครับสายที่ออกจาก Overload จะมาเข้า Selector โหมด manual นะครับ เราก็จะจำจากจุดนี้นะครับ มาเข้าโหมด auto นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จากโหมด manual ก็จะมาเข้าโหมด auto ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ออกจาก Selector Mode Auto นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ จะใช้สายสีดำและสายสีน้ำเงินนะครับ ตัวสวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็จะมีสายอยู่ทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ในการต่อใช้งานนะครับ สายสีดำนะครับ ก็จะเป็นสาย common สายสีน้ำตาลนะครับ ก็คือดูดน้ำออกจากแทงนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินนะครับ ดูดน้ำเข้าแทงนะครับ วันนี้นะครับเราจะต่อสายสีดำและสายสีน้ำเงินนะครับ ออกจาก Selector Switch นะครับ โหมด auto นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ สายสีดำออกจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic คือจุดนี้นะครับ เราจะเข้าจุดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสายเส้นเดียวกันนะครับ ที่ต่อมาหา เอ หนึ่ง นะครับ คอยของ Magnetic นะครับ เราก็จะต่อสายสีน้ำเงินนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราต่อใช้งาน Selector Switch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งโหมด Manual และโหมด Auto นะครับ On Breaker เราจะมาลองโหมด Manual กันนะครับ ปั๊มน้ำทำงานนะครับ โหมด Manual Off หยุดทำงาน Manual ทำงาน ส่วนโหมด Auto นะครับ เราก็จะบิด Selector มาทางด้านฝานะครับ โหมด Auto นะครับ จะสั่งงานด้วยสวิตช์ลูกลอยนะครับ ตอนนี้นะครับระดับน้ำเต็มถังอยู่นะครับ ตัวสวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำ ถ้ามีการใช้น้ำไปในแท้งนะครับ ระดับลูกลอยก็จะต่ำลงนะครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงาน เมื่อปั๊มน้ำทำงานนะครับ ระดับน้ำในแทงก็จะ เพิ่มขึ้น ตัวสวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำ เมื่อมีการใช้น้ำไปอีกนะครับ ระดับลูกลอยก็จะต่ำลง ปั๊มน้ำก็จะทำงาน ถ้ามีกระแสไหลเกินพิกัดในตัวมอเตอร์นะครับ ตัว overload นะครับ ก็จะตัดการทำงาน นะครับ overload ตัดการทำงาน ปั๊มน้ำก็จะ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ทั้งโหมด auto และโหมด manual สินค้าจากแบรนด์โมเดอร์ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็น Eaton และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็คทริกประเทศไทยจำกัด ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้